อาจารย์ฮาวสวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็น vlog ของน้องๆ Into One นะฮะซึ่งใน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะทุกคนต้องบอกว่าในคลิปนี้นะฮะเราจะได้มาดูเบื้องหลังของน้องๆเนี่ยก่อนที่จะขึ้น stage Goose Gala สองพันยี่สิบสอง นะฮะซึ่งเป็นการโชว์เพลงฮิตเจพันไลน์นะครับในเวอร์ชั่นที่เป็น full version ครั้งแรกเลยนะ ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเราอยากดูเบื้องหลังมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบสเต็ปเอย blocking เอยของน้องๆนี่มันเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราชอบมากๆเช่นกันนะทุกคน เอาล่ะสำหรับตอนนี้ไม่เสียเวลาดีกว่านะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับกับ Into One Vlog EP สิบเจ็ด ครับอ่าอ่านี่บรรยากาศที่ที่ค่ายเนาะ ยิงข้าวอยู่คืออ๋อป้ายชื่อป้ายชื่อ อันนี้มันถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักเนาะทุกครั้งที่แบบก่อนที่น้องจะไปไป on stage กันอะรอบซ้อมจะต้องแบบเหมือนใส่ป้ายชื่อตัวเองตลอดอะ <laughs> มิกาโอ๊ยเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยเสียงเบาจังอ่าอ่านอกจากครูฝึกแล้วก็จะมี Santa เนาะที่จะเป็น lead เรื่องการเต้นอืมอุ้ย Lin Mo ลุคนี้ดีจังเลยอะมีความแบบ hip hop boy Lin Mo โอ้เจ็บโอ้ทำไมวันนี้เจ็บใส่เสื้อจีนด้วยล่ะทุกคนอ่าน้องแพทอืมท่าคมอยู่นะจังหวะพุบพับได้อยู่นะอ่านี่ทุกคนสองคนนี้แบบที่เราบอกไปช่วงหลังคือเขาสนิทกันมากอ่ะเราเองเราก็จะได้เห็น vlog ของน้องนายกับ Lin Mo ไปเที่ยวกันบ่อยมากนะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยดีนะดีอยู่นะอ่ะเฮ้ยเหมือนท่าประจำ Lin Mo เลยท่าแบบเอียงคอนิดนึงแบบไหล่ตกนิดนึงอันนี้กล้องน้องนายปะทุกคน สามสี่ เสียงน้องเสียงน้องแพทเมื่อกี้ อืม นี่ยังรอคอยทุกคนยังอยากให้น้องนายเนี่ยแบบ มีเพลงช้าๆออกมาอีกสักหนึ่งเพลง อ่ะอ่ะ
One, two, three, four, five, six, seven 哒哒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 。
seven eight โอ้ เต้อยู่คนเดียวเลยอ่ะ เออ เหมือนคนอื่นยังไม่มีใครเซตปุ่มเลยนะ มีน้องนายของเราคนเดียวมาเป๊ะคนเดียวเลย โอ้โห อ่ะ โอ้ ไม่ได้เห็นกันบ่อยนะ น้องแพทริกาเนี่ย โอ้บรรยากาศ ฤดูหนาวอะเนาะทุกคน มันก็จะมีความแบบเป็นโทนสีอย่างนั้นนิดนึง เออเออ อ่ะคิดจะพาไลน์ จำได้เลยอ่ะ เดี๋ยว ต้องบิวแบบนี้ใช่ไหม เออ เจอ ว้า อ่า แต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้ว ต้องบอกว่าลุควันนั้นในงานกาล่าของน้องๆทุกคนคือดีมากนะ ชอบทุกคนเลยอ่ะทุกคนลุคดีหมดเลยอ่ะ
谁还没个过去？好有感觉啊！
มีม Lin Mo
还有放
สงสาร Lin Mo
唱跳结合。
来了，多少人为你欢呼呀，林默，都在夸你棒，
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรกำลังดูอะไรอยู่
真的好听，特别好听。哎哎，走。
อุ้ย อ่ะ เห็นไหมชุดน้องนายก็ดี ช็อตนี้ดีนะ ช็อตนี้ดี อืม อ๋อ เหมือนแยกออกมาสองคู่ อืม มีภาพเล็กให้ดูด้วย อ่ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เอ๊ะ เราเพิ่งสังเกต Santa เหมือนแบบผูกด้ายแดงที่แขน อันนี้ไม่รู้ว่าแบบ เรื่องอะไร <laughs> ทุกคน จุดจุดจุดไว้หน่อย โอ้โห backstage คือ แต่งตัวโดยการใช้แฟลชแล้วเนี่ย น้องแพท เปย์มากทุกคน อ่า
我也是第一次表演，但是有很多钱。
อ่ะ อันนี้น่าจะเข้าเซตละ ต้องรอดูเจฟใช่ไหม ว่าจะทำอะไรกับกล้องอีก นี่ไง <laughs> เบาๆวันนี้เบาๆ โอ้ยน้องแพท พี่เคอ อ่ะ เอ เค สุดท้าย อืม เนี่ยทุกคนพอเราได้ไม่เห็นเบื้องหลัง มันยิ่งรู้เลยว่าแบบ มันไม่ง่ายจริงๆนะ อืม stage นี้สองเพลงด้วยอ่ะ อืมอืม อืม อืม แต่พี่ป๋อลุคนี้ก็น่ารักเนาะ ลุคแบบเซอร์เซอร์ไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ย ใส่ชุดวอร์ม ไม่ใช่ แต่ชอบลุคนี้น้องนายมากอ่ะ ดูดีดูดี อ่ะ อันนี้ภาพตอนที่ถ่ายทอด ชิเช่ หลิวอีก็ดี เรารู้สึกว่าหลังๆออกแบบหลิวอีเองเป็นคนที่แบบออร่าจับตลอดเวลาเลยทุกคน ยิ่ง stage ล่าสุดอะที่น้องแบบไปโซโล่เดี่ยวมาดีมากชอบ เดี่ยว
很好吗？
โอ้ เหงื่อ อันนี้น่าจะเพิ่งแบบลงจาก stage มาแน่เลยอะ
我都没事。
เหงื่อออกเยอะมาก
香蕉酒。呃，今天的菜哪个是最好
อันนี้ไงนี่ไงนี่นี่นี่
北京烤鸭，
รุ่นพี่บงบง
挺好吃的，虽然也不是特别热，但是特别好吃。哪个菜最好吃？烤鸭和麻辣香锅。
อ่ะ
非常好吃。
หลิวอีอุ้ยด
最好吃的
ี ชอบอ่ะ
瓜子，
ชอบการแบบเสยผมแบบนี้
真的真的瓜子。我们真的狂吃，而且我特别荣幸教会了 Mika 和
มีค่ะ
赞多、Zhou Keyu 三个人如何不用手吃到，只用一只两个手指
อ่า พูดถึงสามแก๊งนี้เลยอะ
就吃到里面的瓜子。
แต่ไม่รู้พูดว่าอะไรนะ อืม หนุบหนับมาก
八宝猪。 Say again, say again. No. No, say again. No. 接着说。
นี่คุยกับน้องแพทอยู่นะเนี่ย
Too late.
อารมณ์อารมณ์ <laughs> อารมณ์ อ๋อนี่เขาน่าจะซ้อมคิวกันแน่เลยทุกคน อ่า เพราะว่าข้างหลังก็เป็นแบบ รุ่นพี่บงบง ไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้มั้งรุ่นพี่อ่ะ อ่านี่นี่นี่มองทะลุไปหาเน่แล้วนะ
Later.
Later.
我说我坐在那旁边很得劲儿。
เจ็บน่ารัก
下不来讲。六六六六
กลัวกลัวแบบมาตีกล้องอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแพท
好帅，哇，好帅！再来一次，再来一次，我也没有
อ่า
给了，啊，这样走，哇，哇，好酷啊！
เดี๋ยว มิกาชวนหนี
你应该是被电到了吧？
มงลง
我们都没有。啊，这样海绵。
หนาวเนาะ ดูแบบทุกคนใส่ชุดหนาวมาก
我们太晚了，对不起大家。
อุ้ยช็อตนี้ดีช็อตนี้ด
越晚我们越有劲儿。
ี ทำไมต้องทำตามด้วยทำไมเราต้องทำตามด้วย อะไรอ่ะ ไม่มีใครทำอ่ะดึงดาวดึงดาว ดึงดาว โอ้โห พอไม่เห็นมิกากอย่างนี้คือพอมาอยู่ใกล้ๆพี่เคอคือตัวเล็กมาก
可以吗？不可以，可以吗？我咋办呢？赞多，我现在是人口赞多。
อ่า อะไรอ่ะ อ่ะอันนี้เป็นรูปโปสเตอร์ กรึ มีการกรึ วันนี้แบบ เจฟคือดีดมากอ่ะ โอเค เชียร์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  น้องเนยน่ารักเนาะ มีความแบบน่ารักอ่อนน้อมมากอ่ะ ขอบคุณทุกคนแบบ ทุกคนที่อยู่รอบๆเลยอ่ะน่ารัก อืมเห็นปะ นี่แหละนี่แหละคือความแบบเด็กไทยอย่างเงี้ยเป็นมันเป็นแบบนิสัยของเราด้วยเนาะ ต้องขอบคุณทุกคน อ่าจบแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Vlog ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด ของน้องๆ INTO หนึ่ง นั่นเองนะครับ กับภาพบรรยากาศเบื้องหลังก่อนที่น้องๆเนี่ยจะขึ้นโชว์บน Stage Goose Gala สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเรารอคอยมากๆ เราอยากเห็นคลิปนี้มากๆจริงๆ เพราะว่ามันเป็นการ on stage โดยใช้เพลง Hit the Punchline ในเวอร์ชั่นเต็มโชว์ครั้งแรกครับทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะฮะเราเองเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่น้องๆเนี่ยซ้อมก่อนที่จะมาขึ้น stage เนาะว่าการเตรียมตัวเอยหรือการแบบเขาเรียกว่าอะไรกว่าจะได้มาขึ้น stage เนี่ยน้องๆต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับต้องฝึกส่วนไหนบ้างหรือว่าแต่ละคนแบบมีพฤติกรรมยังไงบ้างก่อนที่แบบจะมาขึ้น stage จริงๆนะฮะเราเองเราก็ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของน้องๆอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะเวลาที่น้องๆเนี่ยมี stage ใหญ่ๆใช่ไหมฮะทางทีมงานเนี่ยก็จะมี vlog เก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังอย่างนี้ให้เราดูเนาะก็ต้องบอกว่าอยากให้ทีมงานเนี่ยทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราเองเนี่ยเราชอบมากๆเลยเราชอบ moment แบบความแบบความ real ของน้องๆทุกคนแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่น้องๆเนี่ยแบบได้แสดงออกถึงความเป็นตัวเองอ่ะมันมีมุมน่ารักน่ารักให้เราแบบติดตามจริงๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่รัก INTO หนึ่ง นะครับต้องไม่พลาดคลิป vlog ของน้องๆแม้แต่คลิปเดียวเลยนะฮะเพราะว่านี่แหละเราเองเราก็จะได้เห็นตัวตนของน้องๆอย่างชัดเจนจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยได้ไปอยู่ในบรรยากาศเดียวกับน้องๆนะฮะก็ถือว่าเออถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปตรงนั้นนะฮะแต่ได้ดู vlog ได้ดูเบื้องหลังของน้องๆก็มีความสุขมากๆแล้วทุกคนเอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะใน React Vlog EP สิบเจ็ด นี้ยังไงก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ยังไงเดี๋ยวไว้รอติดตามกันต่อนะครับว่าใน Vlog หน้าเนี่ยทางทีมงานเนี่ยจะไปเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังอะไรให้เราอีกนะฮะยังไงต้องรอติดตามกันนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ